สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดผักนะคะ ผัดหมูสามชั้นกับผักรวมค่ะ นะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมสับหยาบๆกับพริกนะคะ กระเทียม10 กีบแล้วก็พริก5 เม็ดนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระทะของเราร้อนแล้วค่ะ เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมๆนะคะ กระทะเอียงค่ะ <laughs> กระทะเอียงนะคะ เจียวให้หอมๆค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นของเรานะ สักประมาณ100 กรัมนะคะ สักประมาณ100 กรัม 150 กรัมนี่แหละค่ะ โดยประมาณนะคะ หั่นชิ้นโตคำโตๆหน่อยนะคะ เอาไปหมักกับ ซอสหน่อยนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ หอมแล้วนะคะ ใส่ หมูสามชั้นลงไปนะคะ ลงไปผัดก่อนนะคะ ให้แซ่บๆค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ผัดใหม่ๆอร่อยค่ะ หมูเราจะได้แซ่บๆค่ะ ลองทำดู ซีอิ๊วนี่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ฉุนแล้วค่ะ ของจริงมาแล้วค่ะ น้ำปลาสัก1 ช้อนนะคะ น้ำปลา1 ช้อน ใส่ลงไปค่ะ จะได้แซ่บๆนะคะ ไม่ต้องกินเค็มเยอะนะคะ กินหยอดก็อร่อยค่ะ นะคะ ให้หมูเราชุ่มฉ่ำค่ะ จากนั้นเราจะใส่ผักก่อนนะคะ ผักรวมวันนี้ก็จะมีกระหล่ำนะคะ เอากระหล่ำใส่ก่อนเพราะกระหล่ำสุกยากค่ะ แล้วก็จะมี เห็ดค่ะ เห็ด1 ดอกนะคะ เป็นเห็ดหอมนะคะ กระหล่ำสุกยากใส่ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นให้กระหล่ำนุ่มๆหน่อยนะคะ เอาช้อนมาช่วยหน่อย ให้นุ่มๆ ผักเยอะค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นใบหม่อน10 ใบนะคะ ซอยค่ะ ซอยหยาบๆห่างๆท่อนๆนะคะ แล้วก็ใบคะน้าเม็กซิกันนะคะ10 ใบค่ะ คะน้าเม็กซิกันอร่อยนะคะ บ้านเราปลูกเองนะคะ ลองทำดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ผักที่ปลูกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวน้ำผักก็จะออกมานะคะ ผักไหนปลูกง่ายๆแล้วก็ปลูกไว้ค่ะ เด็ดมาจากต้นใหม่ๆสดๆเลยค่ะ นะคะ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะกินผักเยอะๆหน่อย จากนั้นก็จะเป็น <laughs> อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าบอตเทปค่ะ บอตเทปบ้านเราก็ปลูกเองนะคะใส่ลงไปค่ะสัก2 กำมือนะคะ สดๆค่ะ ค่ะ ให้ผักนุ่มๆหน่อย ใส่ให้ผักนุ่มๆหน่อย ถ้าเห็นว่าแห้งก็ผมเติมน้ำนิดนึงได้ค่ะ เติมน้ำลงไปสัก2 ช้อนนะคะ2 ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ นุ่มๆหน่อย ให้ผักนุ่มๆหน่อยอร่อยนะคะลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนกินหยอดก็ดีนะคะเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ ทำน้ำจิ้มนะคะเปรี้ยวๆเค็มๆกินหยอดอร่อยค่ะ ให้ผักนุ่มๆหน่อยนะคะให้ผักสลดหน่อย จากนั้นก็จะใส่แต่งสีด้วยมะเขือเทศค่ะ1 ลูกค่ะ นะคะ เอาช้อนช่วยหน่อยกลับไปกลับมาค่ะ นะคะ หอมไหมคะหอมนะคะ หอมมาก ผักสลดแล้วนะคะดับไฟค่ะ เห็นไหมคะยกให้ดูทั้งกระทะเลย นะคะน่ากินนะคะผัดใหม่ๆนะคะ น่ากินค่ะเห็นไหมคะผัดใหม่ๆหมูคำโตๆค่ะคำโตๆนะคะผักเขียวก็อร่อยค่ะโชว์ผักแดงนิดนึงแต่งสี นะคะมะเขือเทศดีไม่กล้าดีค่ะบำรุงเลือดนะคะ เอาละค่ะตักเสิร์ฟได้นะคะ ตักเสิร์ฟนะคะไปกินด้วยกันนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ตักเสิร์ฟค่ะ หมูเบิ้งเบิ้งคำโตๆนะคะ ผัดไม่ต้องน้ำเยอะค่ะเพราะว่าน้ำผักก็จะออกมานะคะอร่อยนะคะลองทำดูนะคะแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ง่ายๆค่ะแต่เป็นผักสดๆนะคะ ค่ะ1 2 3เดี๋ยวใส่อีกสักนิดนึงให้มันเต็มๆจะได้สวยๆ หมูค่ะหมูสามชั้นอร่อยนะคะ เอาละค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะไลค์แชร์แล้วก็กดหัวใจให้เราด้วยนะคะติดตามช่องเรานะคะ ติดตามค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จะพบกันนะคะ ส่งผังกล้องค่ะหอมนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกัน